ค่ะก็สวัสดีนะคะ พบกับช่องกาจ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะมาขอมอบเพลงร้องเพลงนี้ ให้กับแม่ของหนูเองนะคะ ซึ่งที่หนูอยากจะร้องเพลงนี้ให้กับแม่ เพราะว่า พรุ่งนี้ ก็เป็นวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะ พรุ่งนี้ ก็วัน ที่สิบสองสิงหานะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติ หนูก็ขอมอบเพลงนี้ ขอร้องเพลงนี้ให้กับแม่ของหนู โดย ร้องจากใจของหนูเองนะคะ พูดมา ก็น้ำตาไหลเลยค่ะทุกคน เพราะว่าหนู หนูอยากร้องเพลงนี้ให้กับแม่หนูฟังมาก แล้ว แม่หนูก็ ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ฟังเพลง จากหนูเลยนะคะ เพราะว่าหนูอ่ะ เคยทะเลาะกันกับแม่ เคย ด่าแม่ เคยทำอะไรกับแม่มาหลายอย่าง จนตอนนี้ แม่หนูกับพ่อหนู เขาแยกทางกัน ตั้งแต่ตอนที่ พ่อหนูเขาอุบัติเหตุแล้วค่ะ เขาก็เลยได้แยกทางกันนะคะ แต่ว่า ตอนนี้แม่หนูก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด เขาก็กลับมาหาหนูมา มาหาหนู ก็ ถ้าวันไหนที่เขากลับมา หรือลางานเขาก็จะกลับมาหาหนูครั้งหนึ่งนะคะ หนู ก็ จะขอมอบเพลงนี้ ขอร้องเพลงนี้ให้กับแม่ของหนูนะคะ ขอโทษทีนะคะทุกคน ตามจริงหนูก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะ น้ำตาไหลหรอกนะคะ แต่ว่า มันตื้นตันใจค่ะ เพราะว่าหนู เพิ่งเคยร้องเพลงนี้ลง ติ๊กต็อก เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วหนูก็เพิ่งเคยร้องเพลงนี้ให้กับแม่ด้วย หนูก็ จะขอมอบเพลงนี้ให้กับแม่ของหนูนะคะ ชื่อเพลงว่า คิดฮอดรอก่อนแม่ค่ะ ก่อนนอนคิดฮอด บ่ได้กอดแม่นานแค่ไหน จากวันห่างบ้านมาไกล เฮ็ดงานในเมืองสวรรค์ อยู่ห้องมอสอ ที่พ่อสุขหัววันวัน เจียมตนคนชั้นแรงงาน รายได้ทางบ้านยังคอน ชีวิตปอนปอนถูกความจนไล่ตอนเข้ามุม ทุกวันปัญหาร้อมรุง ต้องสู้ด้วยใจเกินร้อย ลบแรงอ่อนล้า ด้วยคำแม่ที่ว่าอย่าถอย รอหวังเก็บตังค์สักหน่อย บอกแม่รอวันคืนหน้า หยุดเทศกาล เพื่อนเขากลับบ้านโฮแซว ส่วนเราทนเหงา ใจแป้ว มองส่งสุดโค้งแนวฟ้า อยากรีบกลับไป มองทุ่งดาวใส บ้านนา รายได้บ่พอภาระบ่ถึงเวลา ยังเมือบ่ได้ ก็นอนคิดฮอด อยากกลับไปกอดแม่แห้งแห้ง อยากหอมกลิ่นเสื้อกะแลง ร่วมวงพาแลงกินแกงหน่อไม้ กลิ่นหอมหินหิน บ่เคยลืมแม้ว่าอยู่ไกล รอวันลูกกลับลาไป กินแกงหน่อไม้ ฝีมือของแม่ ถ้าหนูร้องผิดร้องถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเพลงนี้หนู ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ร้องนานแล้วค่ะ หนูก็ขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ห้านาฬิกาเลือกแล้ว